ในที่สุดก็มาถึงสักที นี่ครับหมู่บ้านชาวประมงที่ผมล่องเรือตามหามานานแสนนาน ถึงแล้วครับคุณผู้ชม โอ้โห หมู่บ้านนี้ดูท่าทางจะมีแต่คนใจดีนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปทักทาย สวัสดีครับ หวัดดี หวัดดี เออ ผมขออยู่ที่เกาะนี้ได้ไหมครับ ได้เลย พวกเรายินดีต้อนรับ เชิญค่ะ เชิญมาทางด้านนี้เลยนะคะ นี่คือที่พักค่ะ อุ๊ยไม่ใช่ ไปตรงนู้นค่ะคุณ ตรงไหนอะ นี่ค่ะที่พักประตูทางเข้าอยู่ทางนี้ พักผ่อนให้สบายใจเลยนะคะ แต่พอพักเสร็จแล้วอย่าลืมแวะไปหาหัวหน้าหมู่บ้านนะ ครับผม โอ้ยทุกคนดูตรงนี้ดิครับ ว้าว บ้านตากอากาศริมทะเล โอ้ยผมอย่างชอบเลยครับคุณผู้ชม แถมมีที่นอนนุ่มๆ ไม่ต้องนอนบนแพอีกแล้วด้วย สบายจัง เอ้ย มันไม่ใช่เวลาที่ผมจะมานอน ผมต้องไปพบหัวหน้าผู้ใหญ่บ้าน เอ๊ะ หัวหน้าหมู่บ้านอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ เฮ้ยนั่นไง เขาสวมมงกุฎเขาน่าจะเป็นผู้นำหมู่บ้านนี้ สวัสดีครับ คุณผู้นำ ทำอะไรอยู่ คือว่าผมล่องแพมาแล้วก็มาโผล่ที่นี่ครับ คุณลุงทำอะไรอยู่ครับ
ไม่เห็นแล้วไง ฉันกำลังตกปลาอยู่
แต่ว่าเออ ผมว่าคุณลุงกระเถิบไปตรงนั้นดีกว่านะครับ จะได้ตกปลาได้อะ
โอ้ยรำคาญไม่ตกแล้ว
เอ้า จะไปไหนอะ มาเล่นน้ำกันเถอะเอ้ย เด็กน้อยระวังตรงนี้น้ำมันลึก แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย แจ็คไม่อยู่ เดี๋ยวไดโนช่วยก่อนแล้วกันเนาะ คุณผู้หญิงครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ถ้าอยากช่วยก็ไปช่วยทางด้านนู้นเลยจ้า ผู้ชายตกปลาอยู่
โอ้ย ได้หลายตัวเลยอะไดโน ฝากด้วยนะ ช่วยเอาปลาที่เราตกไปตากแห้งที
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอาปลาไปตากแห้งเอง เออ คุณผู้ชมรู้ไหมครับ ว่าอาหารที่ผมชอบที่สุดคืออะไร ชอบอะไรอะ ก็นี่ไงครับ ปลาตากแห้งอร่อยที่สุด และในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมยังมีอะไรหลายอย่างซ่อนอยู่เลย โอ้โห ดูตรงนี้สิครับ มีรูปปั้นเทพีอะไรสักอย่าง ใครรู้จักบ้างว่าเทพีองค์นี้ชื่อว่าอะไร โอ้ แต่ว่ามีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่หายไปนะครับ เหมือนกับว่าเคยเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่นี่เลย แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมคิดว่าผมน่าจะซ่อมแซมได้ ถ้าเกิดว่าเขามีวัสดุให้ผมมานะ ไปดีกว่าครับคุณผู้ชม อยู่ตรงนี้นานๆแล้วผมรู้สึกขนลุกสู้ย การที่เรามาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้ เราก็จะต้องช่วยชาวบ้านทำอะไรสักอย่าง แต่ผมยังคิดไม่ออกเลยนะครับว่าผมจะทำอะไรดี วันนั้นผมไปช่วยเขาตากปลา แต่ว่าผมอยากจะตกปลามากกว่า คุณลุงให้ผมช่วยตกปลาไหมครับ
ไม่ต้อง นู่นไปทางนู้น ที่รักพาเจ้าเขียวนี่ไปทำงานเทสิ
เออผมอยากจะตกปลากับคุณลุงอะครับ ผมไม่ได้อยากจะไปทำงานผู้หญิงอะ
ที่รักมาพามันไปเทมยืนตรงนี้นานแล้วเนี่ยอ๋อลืมบอกไปเลยนะวันนั้นขอบใจมากที่นายช่วยลูกสาวฉันจากการจมน้ำแต่ว่าฉันน่ะนะอยากจะตกปลานิ่งๆคนเดียว
แต่ว่า
โอ้ยนายพูดมากไม่ได้ปลาสักตัวเลยนู่นไปตรงนู้นที่รัก มาเอาเจ้าเขียวนี่ไปช่วยงานเท
ก็ได้ครับโอ้ยคุณลุงใจร้ายชะมัดเลยผมอุตส่าห์จะมาช่วยตกปลาแท้ๆ
ไปเถอะนะไปตรงนั้นไม่ต้องมาเยอะตรงนี้ปลาหนีหมดแล้ว
ครับผม มาทางนี้จ้าเชิญทางด้านนี้เลยนะจ้าพ่อตัวเขียว จริงๆแล้วผมมีชื่อนะครับผมชื่อว่าไดโนคุณลุงเรียกผมว่าไดโนดิครับ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วไปได้แล้ว
ทางนี้จ้า ช่วยฉันเก็บปลาตากแห้งทีนะตากไว้เยอะเลย โอเคทุกคนเราจะมาเก็บปลาบ้องแบ้วตากแห้งนะคะในการอัปเดตของ miniworldcreata เนี่ยน่ารักมากๆเลยนะทุกคนมีอาชีพชาวประมงให้เราได้ทำมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตกปลาหรือเป็นการตากปลาแบบนี้ <laughs> คือแบบว่าน่ารักมากๆเลยนะทุกคนพี่ชอบที่ตากปลานี้มากๆเลยนะคะ แล้วแบบในชีวิตจริงใช่ปะเราสามารถแบบว่าเอาปลาที่ตากพวกนี้มาทอดแล้วก็แบบกลายเป็นปลา ปลาแห้งที่แบบมีการทอดอะทุกคนเขาเรียกว่าปลาอะไรเออคือมันอร่อยนะรสชาติมันจะแบบเค็มๆนิดนึงนะคะ และนี่เขาทำอะไรกันอยู่
เออพวกเรากำลังตกปลาอยู่มาช่วยกันตกปลาไหมล่ะ
ได้เลยเดี๋ยวเราช่วยตกปลานะ แต่ว่าอากาศมันร้อนอ่ะฉันคิดว่าเราลงไปเล่นน้ำกันดีกว่ามะ เออลองเล่นน้ำดูดิว้าวฉันไม่ได้อยากเล่นน้ำเอาเหอะน่าถือเป็นการต้อนรับฉันไงลงไปเล่นน้ำกันว้าวสนุกจัง เห็นว่าทุกคนคือชาวบ้านที่นี่คือเขาแบบใจดีมากๆเลยนะคะหน้าตาก็ดูแบบน่ารักมากๆเลย การเล่นน้ำที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะสนุกดีอ่ะเฮ้ยทุกคนแย่แล้ว สวยแล้วทุกคนฉลามมันบุกเข้ามาในหมู่บ้านได้ยังไง เออเพื่อนฉันจะช่วยนายเอง โอ้ยแย่แล้วทุกคนแย่แล้วเราต้องรีบช่วยชาวบ้านคนนี้ขึ้นไปขึ้นไป เอ้ยช่วยด้วยเจ้าเขียวมันรังแกฉันไม่ต้องกลัวนะฉันมาช่วยแล้วเฮ้ยสวยแล้วทุกคนไม่ใช่เราต้องการจะเอาเขาขึ้นไป อ่ะอ่ะอย่าทำผมมันมีฉลามอย่าว่ายมานะครับ
เข้าใจอะไรผิดแล้วไอ้หนุ่มนั่นมันฉลามที่เราเลี้ยงไว้จับฉลามตัวนี้มันเชื่อง
เอ้ามันเชื่องตรงไหนมันเคยจะกินผม
ก็บอกแล้วไงว่ามันเชื่องแต่นายแหละไม่เชื่องมาทำเพื่อนฉันทำไม
เอ้ยหลบไปปลามันกินคุณแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยแย่แล้วทุกคนเราต้องรีบเผ่นแล้วดูเหมือนชาวบ้านจะโกรธเราใช่ปะโกรธปะ
จับตัวมันไว้ แล้วจับไปมัดที่เสาเอ้ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ้าแย่แล้วค่ะ
นี่น่ะกล้าได้ยังไงถึงได้มาสะกิดแฟนฉัน
โอ้ยอย่าทำผมเลยครับฉลามมันหมาจริงนะคุณไม่เห็นเนาะ
พวกเราไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
แล้วดูทุกคนเขาไปตามเพื่อนบ้านมาอีกโอ้ my god ใจเย็นก่อนเพื่อน เออไม่ไหวแล้วครับทนต่อไปไม่ได้แล้วรีบเผ่นจากที่นี่ดีกว่า โอเคทุกคนเราจะรีบเข้าไปแอบในบ้านของเขาแต่ว่าเขาเปิดประตูได้ไหม
เปิดได้สินี่มันบ้านฉัน
จัดการมันเลยโอ้โหทั้งหมู่บ้านวิ่งมาแย่แล้วทุกคนซวยแล้ว ทำไงดีแอบในบ้านนี้โอ้ปิดประตูหวังว่าเขาอ้ายเขาเห็นผม
ไปเลยออกไปจากหมู่บ้านนี้
ช่วยด้วยครับอย่าทำผมเลยผมขอโทษ อยากเล่นเกม miniworldcreata ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ คิว อาร์ Code มุมขวานี้เลยนะเข้าไปติดตาม YouTube ได้ที่นี่เลยแล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสาร miniworldcreata ที่ Facebook miniworldcreata Thailand นะจริงด้วย miniworldcreata มี TikTok ด้วยนะช่องทางนี้เลยจ้าแล้วเจอกันใหม่นะ